นี่เนี่ยแม่ได้ยินจริงๆนะ เหมือน Skibidi Toilet มันกำลังรังแกไดโนเสาร์แล้วเหมือนเสียงไดโนเสาร์กำลังถูกทำร้ายอะไรอย่างนั้นน่ะ ได้ยินเสียงรถแม็คโครด้วยนะเป็นแบบไดโนเสาร์ถูกทำร้ายจริงๆนะทัน แล้วพวก Skibidi Toilet นะ มันร้ายกาจด้วยนะ เฮ้ย แล้วก็แปลกๆอะเหมือนไดโนเสาร์กำลังต่อสู้กัน ไง สุดยอดเลยทีวีแมนใช่ไหมอะทัน เฮ้ยเจ๋งอะจัดการมันเลยทีวีแมนอย่างงั้นแหละ สุดยอด สุดยอดไปเลย รถถังแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ จัดการมันเลยอย่างนั้นแหละ สุดยอดเป็นยัง Tun Viva Group แม่ติ๊กน้องทันทัน กับความสนุกสนานความบันเทิงแบบน่ารักสดใส ตามจินตนาการของเด็กๆ ฝากรับชมและกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ช่วงนี้นะ พวก Skibidi Toilet อะมันแบบว่าออกอาละวาดหนักมากเลยอะทุกคน แบบว่าน้องๆทุกคนน่ะ ก็สนใจ Skibidi Toilet อะยิ่งสนใจมันนะ มันออกมาเยอะเลยอะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนอุ้ยทันทันบอกว่า
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้มีแมงอะไรมาให้ทุกคนดูแทมแทมแทมเฮ้ยโอ้โห
มีแมง แท น แมงสกิปเปอร์เลต
แมง Skibidi Toilet เจ๋งอะตัวอะไรมั่งแนะนำให้เพื่อนๆดูสิ
ไททันสปีกเกอร์แมน
ไททันอะไร ไททันสปีกเกอร์แมนค่ะทุกคน
ยังไม่อัปเกรด
แล้วอีกตัวหนึ่งอะไรนะ
ไททันคาราแมน
เฮ้ยเจ๋งอะเฮ้ยแต่แม่ว่าไม่ได้ยินเสียงเหมือนไดโนเสาร์กับไซเรนเฮดเฮ้ย หรือว่ามี Skibidi Toilet ด้วยอะ นี่เนี่ยแม่ได้ยินจริงๆนะ เหมือน Skibidi Toilet มันกำลังรังแกไดโนเสาร์แล้วเหมือนเสียงไดโนเสาร์กำลังถูกทำร้ายอะไรอย่างนั้นน่ะ ได้ยินเสียงรถแม็คโครด้วยนะ ทันไม่ได้ยินจริงๆนะทันทันได้ยินปะว่าเฮ้ย หุยสองตัวนี้เรียกมาหรือเปล่าเนี่ย เรียกเพื่อนมาแน่ๆเลยอะสองตัวเนี้ย
ยิง ปิ้ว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 
ไม่ทำยังไงดีล่ะ ได้ยินแบบไดโนเสาร์ถูกทำร้ายจริงๆนะทัน แล้วพวก Skibidi Toilet นะ มันร้ายกาจด้วยนะ เฮ้ย แล้วก็แปลกๆอะเหมือนไดโนเสาร์กำลังต่อสู้กัน ได้ยินเหมือนเสียงหุ่นยนต์อะไรอย่างนั้นน่ะอุ้ยสงสารไดโนเสาร์อะจะจัดการกันเองได้ไหมเนี่ยอุ้ย
มันอยู่นู่น
เฮ้ย Skibidi Toilet เฮ้ย เป็นเพราะสองตัวเนี้ย เรียกเพื่อนมาแน่ๆ
ไม่ใช่พวกเดียวกัน
โอ้ย โอ้ยโอ้จริงด้วย อันนี้พวกดีนี่นะ อันนั้นพวกร้าย
เอาไปสู้เลย
แบบนี้ต้องเรียกพวกดีมาช่วยแล้วแหละ
จ้า
จัดการมันเลย
ตัวนี้โหด
ไง สุดยอดเลยทีวีแมนใช่ไหมอะทัน เฮ้ยเจ๋งอะจัดการมันเลยทีวีแมนอย่างงั้นแหละ สุดยอดอุ้ยทีวีแมนอย่างเก่งเลยอะเฮ้ยนี่แบบอัปเกรดใช่ไหมเนี่ยโอ้ยอย่างเท ท่เลยอะดูสิ สุดยอด ขอบคุณนะที่มาช่วย สุดยอดไปเลยอะไททันสปีกเกอร์แมนไม่ได้มาเอง แต่ชักชวนพวกมาช่วยเราอะทันอุ้ยทันชอบไหมทันชอบไหม
ชอบทุกตัวเลยแม่
อุ้ยแม่ก็ชอบทุกตัวเลยเฮ้ยทันดูนู่นสิ สุดยอดไปเลยอะเจ๋งอะ ไม่ใช่นี่นะ นั่นมัน Skibidi Toilet เฮ้ยมันจัดการไดโนเสาร์ของเราอีกแล้ว แย่แล้วอะแย่แล้วไดโนเสาร์ยังตกอยู่ในอันตรายอีก เฮ้ยทันดูนู่นสิ อ้าวสุดยอดไปเลย รถถังแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ จัดการมันเลยอย่างนั้นแหละ สุดยอดเป็นยังไงสำเร็จ เย้ สุดยอดไปเลย เยี่ยมมากสำเร็จสุดยอดเลยอะเรานี่พรรคพวกเยอะนะ
สำเร็จ
เอ้ย เราอยู่ฝ่ายดีไง เลยมีคนมาช่วยเราเยอะไง เอ้ยสองตัวนี้ก็ฝ่ายดีนะ เจ๋งอะ ขอบคุณมากนะหุ่นยนต์ สุดยอดไปเลย ดู มีท่าเต้นด้วยนะ แหมพอปฏิบัติภารกิจสำเร็จแล้ว ดีใจใหญ่เลยนะ สุดยอดไปเลยอุ้ยไดโนเสาร์ก็ดีใจด้วย ส่งเสียงใหญ่เลย สุดยอด เก่งมาก ยอดไปเลย ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊ก
ติด
แล้วก็ไททันสปีกเกอร์แมน
ไททันคาราแมน้
นะคะ โอ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ กดติดตามนะทุกคน กดติดตามหรือยัง
ติดตมติดตม
กดติดตามเลยกดติดตามเล
ติดตม
ย เดี๋ยวเราจะเอาอะไรเด็ดๆไดโนเสาร์นะ แล้วก็ตัวอื่นๆมาให้ทุกคนดูนะ
อันนี้
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดติดตามเลย กดติดตามเลย ดูสิ หุ่นยนต์กับไดโนเสาร์บอกว่า น้องๆ อย่าลืมกดติดตามนะ จะได้เจอพวกเราอีก แล้วเจอกันใหม่น้องๆ มาเต้นด้วยกันเลยโหยบ๊ายบายนะหุ่นยนต์ อย่าลืมกดติดตามนะทุกคน ดูดิไดโนเสาร์บ๊ายบายหุ่นยนต์ด้วยนะ
นั่นไงสกิปไฮเลต
เฮ้ย จริงด้วย
จริงด้วยนั่นไงสปีกเกอร์ จริงด้วยนั่นไงสปีก